สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำแอนิเมชันนั่นเองครับ จะเป็นยังไงไปดูกันที่ไปดูในคลิปกันได้เลยครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำแอนิเมชันนั่นเองครับทุกคน สอนทำแอนิเมชันนะครับมีสองแอปเองที่ต้องใช้นะครับนั่นคือแอปนี้ครับ ibis Paint นะครับ X แล้วก็ KineMaster นะครับ ไปไปดูกันได้เลยครับว่า แอปไหนบ้าง ที่ <coughs> ต้องใช้แอปไหนกันก่อนนะครับ มาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยเข้าไปใน ibis Paint นะครับ สอนทำแอนิเมชันสนุกสนุกนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าจะเหมือนในอนิเมะดราก้อนบอลอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ผมก็วาดเล่นๆนะครับไม่มีอะไรทำนะครับโอเค โอเคมากดบวกตรงนี้นะครับตรงนี้โอเคแล้วก็มันก็จะมี เลือกให้ให้เลือกกรอบนะครับนี่สามารถเลือกอะไรแบบนี้ได้นะครับ เป็นหกสิบหกนะครับหกสิบเอ็ดนะครับ หกสิบเอ็ดโอเคหกสิบเอ็ด โอเค มาทุกคน อย่างแรกคือวาดรูปนะครับทุกคน แต่ผมก็จะไม่ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเวลานานนะครับ หรือใครที่วาดไม่เก่งนี่คือก็เอาภาพมาทาบตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่น ที่มันจะมีให้เอาเลือกภาพมาเป็นตัวร่างนะครับสำหรับคนที่วาดรูปไม่เก่งนะครับที่ อย่างเช่นผมเอาภาพนี้นะ ผมจะวาดภาพนี้เพราะว่าผมวาดไม่เก่งครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด <laughs> กดผิด ผมวาดไม่เก่งนะ อย่างเช่น ถ้าคนถ้าถ้าคนดูวาดไม่เก่งใช่ไหม ก็กดแบบนี้ไปเลย กดแบบนี้ไปเลยครับแล้วก็เอาสีมาทาเลยครับนี่แบบนี้แบบนี้นะเออมันจะง่ายกว่านะครับทุกคนแต่ต้องสีแต่สีต้องให้เท่ากับลายเส้นที่เขาวาดให้นะครับ นี่ นี่ แต่มันเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน <laughs> มันต้องเปลี่ยน layer ก่อนนะทุกคนถึงมันจะวาดได้นะ โอเค อ่ะแล้วก็ปะ layer ไว้ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ไหมอย่างเช่นคนที่วาดไม่เก่งก็จะทำแบบนี้กันนะครับ คนที่วาดไม่เก่งแต่อยากวาดสวยๆนะครับก็ทำแบบนี้กันได้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับโอเค ไม่ค่อยถนัดแล้วพอเปลี่ยน layer ปิด layer อันนี้นี่มันก็จะมีแบบนี้นะครับโอเค โอเคถือว่าเป็นการสอนนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้แบบนี้นะครับไม่ใช้จริงหรอ โอเคครับ โอเค ผมจะตัดไปตอนที่ผมวาดเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับ
Few minutes later.
นะทุกคน นี่ กว่าจะวาดเสร็จ ยังต้องเรียนอีกด้วย เหนื่อยมาก สองชั่วโมงกว่าจะเสร็จทุกคน ลงสีแรงเงาอะไรโคตรเหนื่อยทุกคน กว่าจะทำได้นะ อันนี้คือทำได้ไม่ง่ายนะทุกคน ยากมากทุกคน ทำได้ไม่ง่ายเลยภาพแบบนี้ เออ เป็นภาพที่ผมประทับใจที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้ววิธีบันทึกนะครับ บันทึกยังไง บันทึกตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเลือกให้โปร่งใสว่าจะเอาเป็น จี ที จี ที จี เอ็น จี ผมจะเลือกเป็นโปร่งใสนะครับทุกคน โอเค อ่ะ แล้วก็ไปแอปต่อไปนะครับทุกคน แอปต่อไปนั่นคือ KineMaster นั่นเอง มาเข้าแอป KineMaster มาครับ มาเข้าแอป KineMaster กัน เข้าแอป KineMaster กันนะครับทุกคน มา มาแล้วกดสร้างใหม่ตรงนี้นะทุกคน ก็ไปต่อเลยนะครับ ให้เลือกของนะครับที่จะเอาลงนะครับ เลือกเป็นพื้นหลังก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคน กดตรงนี้นะ โอเค ผมจะเลือกเป็นสีขาวนะทุกคน ให้มันกลมกลืนกับภาพของผมนะครับ อืม สามารถยืดเวลาได้ด้วยนะครับทุกคน นะ เลือกภาพได้เลยครับ กดตรง layer ตรงนี้ แล้วก็กดด้านบนสุดครับ แล้วก็ไปเลือกภาพเลย ภาพที่คุณต้องการ มึงจงเลือกภาพที่คุณต้องการเลยครับ นี่ แล้วก็ขยายใหญ่ได้ ผมไม่ขยายครับ ผมจะไม่ขยายนะครับทุกคน ให้กดตรงนี้ เออ นี่ภาพมันก็จะใหญ่ขึ้น แต่ผมว่าขยายดีกว่า ว่าขยายยังดีกว่าทุกคน ว่าขยายไปดีกว่านะครับทุกคน ขยายไปจึงจะดีกว่านะครับทุกคน โอเค นี่ก็จะได้มาแบบนี้นะทุกคน นี่ ก็ยืดให้มันพอดีกับไอ้เส้นสีขาวของเรานะทุกคน กดไปตรงนี้ก่อนนะ อย่างเช่นผมจะเลือกให้มันเหมือนตอนเข้ามาตอนเปิดคลิปนะทุกคน จะเลื่อนลงไป เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป โผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ นี่ เออ มันก็จะเป็นภาพสวยๆแบบนี้ เออ แบบนี้ไงทุกคน นี่ จะลองกดเริ่มตรงนี้ดูนะครับ
모든 게 다 상처로
นี่ไง เออ
이미 어긋나버린
เดี๋ยวเดี๋ยว
나
นี่ เออ สวยเลยทุกคน สวยมาก
식어버린 내 맘
อ่ะ อย่างเช่นผมจะตรงนี้
이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어.
지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why why
อะไรแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ไง ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ อย่างเช่นเสียงผมไม่ดังพออะไรแบบเนี้ย อ่ะแล้วก็กดเริ่มนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำแอนิเมชันนั่นเองครับ จะเป็นยังไงไปดูกันที่ไปดูในคลิปกันได้เลยครับผม
อะไรแบบนี้นี่ไง เออ มันก็จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะทุกคน อ่ะ มาอย่างต่อไปครับ นั่นก็คือการเลือกเพลงครับ เพลงที่ผมเพลงที่ต้องการนะก็ไปกดตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีให้เลือกเพลงนะครับ คุณจะเลือกเพลงแนวไหนก็ได้ ผมจะเลือกเป็นเพลงแนวออสติดอะไรได้นะทุกคน ผมส่วนใหญ่ผมจะเลือกศิลปินหรือไม่ก็ป๊อปนะครับ ไม่มีไม่มีเพลงอะไรนี่เหรอ เพลงอะไรอะ เพลงไฮไลท์ Free Fire ไม่มีเหรอ คือผมอยากให้มันมีจริงๆนะทุกคน เออ ไอฮอซิลมูอะไรนั่นนะเออ อ่ะ ผมจะชอบไอ้ตรงที่มันเป็นป๊อปมากกว่านะ ชอบตรงป๊อปครับนี่ ผมจะลองเปิดเพลงดูนะ แล้วลองศิลปินดูนะทุกคน ออสคูตินดู อย่างเช่นผมเลือกอันนี้มันก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ อ่ะ กดหยุดก่อน เดี๋ยวพอผมกดดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน กดเลยนะครับ มันก็จะให้ดูฟังเพลงก่อนให้เฉยๆอ่ะ แล้วผมก็บวกเพลงไปเลย เออ นี่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำ
สมมุติว่าเพลงเสียงดังเกินไปใช่ไหมทุกคน ก็กดไปตรงนี้แล้วมันก็จะมีตรงลำโพงอยู่ตรงนี้นะทุกคน ก็จะมีลำโพงอยู่ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย ลำโพงตรงเนี้ย โอเค ก็จะมีให้ปรับเสียงทุกคนเนี่ย ปรับลงไป ลงลึกๆๆเลย ลึกๆเลย สามสิบ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำแอนิเมชันนั่น
นี่ คลิปก็จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับทุกคน เฮ้ย คือแบบแอปนี้คือดีมากเลยนะครับ ที่ผมมาโหลดแอป KineMaster แทนก็เป็นเพราะว่าแอป KineMaster คือตอนแรกคือคือแอปที่ผมรีวิวไปเมื่อ เมื่อไม่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ มันบั๊กครับทุกคน มันไม่สามารถ มันไม่สามารถตัดต่อคลิปได้ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแอป KineMaster แทนนะครับ โอเค เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อน
ส่วนวิธีบันทึกใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวฟังฟังก่อนนะครับทุกคน ฟังก่อนผมอยากฟัง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำแอนิเมชันนั่นเองครับ
แล้วก็สามารถเลือกกราฟิกได้ด้วยนะ เออ เผื่อคนที่ไม่รู้นะ ฟิลเตอร์สีนี่ เออ เลือกพื้นฐานอะไรแบบเนี้ย แบบเนี้ย เออ เนี่ย เนี่ย สีมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย
สวัสดีครับ
เนี่ยสีก็จะเป็นแบบเนี้ย เออ สีภาพมันก็จะดูสวยมากขึ้น เออ ผมก็ชอบแบบนี้นะทุกคน โอเค แล้ววิธีบันทึกใช่ไหมครับทุกคน มันมีวิธีอยู่ครับ นี่ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาละเอียดแค่ไหนครับ ผมจะเลือกละเอียดสุดเลยครับ บันทึกเป็นวิดีโอไปเลยครับผม ไป ก็ มันก็จะมีให้ซื้อนะครับ แต่ผมไม่ซื้อ ผมกดข้ามไปเลย เออ แล้วก็รอบันทึกครับทุกคน รอให้มันบันทึก เออ เออ อืม แล้วถ้า แล้วถ้าจะเอาลง YouTube นะทุกคน ก็กดไปตรงนี้เลยนะครับทุกคน เนี่ย กดตรงนี้นะ แล้วก็จะมีขึ้นว่า YouTube ก็กดไปที่ YouTube เลยนะทุกคน กดที่ YouTube เลย แล้วมันจะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดคลิปครับ นี่ เออ เออ คลิปก็จะไม่หายแล้วทุกคน เออ แบบนี้ไง สุดยอดเลย ผมชอบมากครับ เออ ชอบมากเลยครับแบบเนี้ย เนี่ย เพิ่มรายละเอียดอะไรแบบเนี้ย เออ สุดยอดครับ นี่ เปิดให้ดูเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำแอนิเมชันนั่นเองครับ
นี่ เออ สุดยอดเลยครับทุกคน อ่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย